ตามลาวพัฒนาของปู่40นะครับ
45 ต่อครับผม ก่อนดูเลขลาวปู่40 มาดูของปู่45ก่อนครับผมเด้อ
งวด มัน
ของปู่45ครับผมเนาะ วินที่2571 71 25 27 57 51 57 71ครับผม71มี2เถื่อครับผมเนาะเลข3ตัวครับผม257 571 751ครับผมเนาะ กันเบิ้ลที่22แล้วก็11ครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ
6 กับ 7วิ่งรูด6 กับ 7
นี่ครับ ปู40ก็เลือกเขียนให้ครับผมเด้อ ผมเนาะ ตามนี้ครับผม
ลาวพัฒนาปู่ 40ครับ FC
วันศุกร์ ปู่ 40เข้าลูดวิ่งที่4ครับผมเนาะแต่จับคู่ไม่เข้าครับผม6กับ7ครับผม6คู่ครับผมเนาะ16 17
เน้นติด7ติด6
วันนี้วันที่
ที่7ปู ที่7ครับ ลาวพัฒนาครับผมเนาะ ยังไงปู
ตัววิ่งรูดยังไม่หลุดนะ
นั่นบ่ครับผมปู
วิ่งรูด
งวดตรงใดห้องเน้นซีเนาะงวดก่อนเนาะ
งวดที่แล้วเข่าซี่เข่า
ครับผม
ห้องเน้นซี
ตัวเน้นพร้อม
งวดนี้ห้องเน้น งวดนี้เน้น7
เน้น7
โอ้งวดนี้เน้น7งวดที่แล้วเน้น4
งวดนี้เน้น7ครับผม
ห้องบ่ได้เอา4 6ห้องว่ามันหลายตัว
เอาปู
ห้องได้เอาแต่4
วันศุกร์คือออกปู46ออกที่ปู
ออกแล้วก็ออกอีกได้คือเรา
แม่นบ่ครับผม
มันได้ยังสี่
17 47 97 16 46 96ครับผมเนาะ6คู่ครับผม
อันนี้เฮาเน้นตัวนี้ เน้นตัวนี้ล่อง16
ลอง16เน้นที่17ลอง16ครับ นั่นบ่ครับผมปู เน้นที่17ครับผมเนาะ
เน้นที่17รอง16
เอาตรงกันของปูนี่ ครับผม ตรงกันนะครับเนาะของปู 45 ให้71ครับผม
ตรงกัน กับปู 45
ของปู่45ให้71ครับผมเนาะวงกลม2ครั้งครับ71
วงกลมสองครั้งก็ไปออกให้เราเนี่ย
<laughs> ออก71 71
โอ้ย
71สองครั้งครับผม
อันนี้เพิ่นเด่นซื่อๆดอกนี่ นี่เนาะ
เอาครับผมปู40ขาวออกครับผมตัวนี้ครับผม
เอา 71
นี่เดี๋ยวมันมีสองอัน
นี่เด้
เออมีสองกัน
นี่ตัวนี้เด้เน้นในเล่าพร้อม
ครับผมเขียนสองอัน เอาบัตร75เลยครับนี่นั่นแหละ
อัน
57 มี
นั้นเลข
57
อันเดียว
นี่อันเดียว 57 57ก็สองอัน
มีอันเดียว
57กับ2นี่เลยครับ
เบิ่ง
57กับ2
เมียน
โอ้มันหลายตัวนี่
หลายตัว
57 ก็สองอันครับผม
นี่
ครับ57 57 17 71 71
อ๋อ เพิ่นเขียนฝ้าวนะเพิ่นยันบ่สัตว์นะ
ลาวพัฒนาปู่45
ลาวพัฒนาครับผมเด้อให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ
ลาวพัฒนาปู่ 40
ขอเด่นเด้อ
อันได้ปู
ขอเด่นน้ำเด้อ
ขอเด่นนะ
ครับผม
เด่นที่
ปูว่าครับผมเนาะ
เด่นที่7
ขอเด่นด้วยคนครับผมเนาะ
เน้นที่ 17
71 17
วัน
เน็ต
ที่7เขาก็เด่นที่7นี่นะ
ครับผมปู
ครับผม
เอาครับผมเนาะหันหูครับผม แป๊บหนึ่งครับผมเนาะนี่ครับ ของปู40ครับผมเนาะตามนี้ครับผมแล้วก็ของปู45ตามนี้นะครับผมเด้อ
อ่าน
นี่ครับผมเนาะ17
เด้อ
47 97 16